คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ลงมติส่งเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งอนุญาตนายทักษิณชินวัตรรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งให้เป็นการกระทำที่ใช้บังคับไม่ได้หรือเป็นโมฆะชี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนมีสาเหตุสำคัญมาจากการปฏิบัติหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไม่ครบถ้วนของหน่วยงานของรัฐ
ทีนี้นะครับเอาเรื่องอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อเนี่ย
ค่ะ
ความเป็นจริงเนี่ยเพลงนี้ ร้องกันสองคน
คุณเสกกับพี่เบิร์ต
เบิร์ดธงชัยเขา
ค่ะ
เป็นเพลงที่ติดหูคนไทย
ค่ะ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่ดังมานานแล้วดังมากๆเพลงหนึ่ง แต่ไอ้ที่มันดังมากเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออันวาอิบราฮิมเนี่ย
ค่ะ
เอาภาพการมาเยือนไทย ไม่ว่านั่งเจรจากับนายกอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
เจรจากับคุณทักษิณ เป็นภาพประกอบเป็นมิวสิก
ค่ะ <chuckles>
นะครับว่าไอ้การเจรจาเนี่ย และอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ขึ้นเพลงนี้เนี่ยอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อเนี่ยหมายความว่าอย่างไง
อืม อืม
คือผมไม่เชื่อว่าเป็นความผิดพลาด เป็นความไม่ตั้งใจ ผมเคยได้มีโอกาสพูดคุยกับรอบข้าง
ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
ค่ะ
บางคนเนี่ยนะครับพูดภาษาไทยได้ทั้งนั้น ความเป็นจริงก็คือว่า ซีกของพื้นที่ที่เคยเป็นของไทยมาก่อน วันนี้ก็ยังใช้ภาษาไทยกันอยู่ ไซบุรีกาลันตังทรังกานูปลิตแม้ว่ามีภาษามาเล
อืม อืม
ภาษาจีนแต่ว่า
ค่ะ
คนจำนวนมากก็ยังพูดภาษาไทยได้กันอยู่และที่สำคัญ
ค่ะ
มันไม่น่าจะเชื่อถึงความผิดพลาดขนาดนั้น
อืม
เพลงมีเป็นล้านเพลง
ค่ะ
นะครับแล้วอยู่ดีๆก็ยกเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่า อันวาอิบราฮิมก็ไม่รู้อนาคตตัวเองเหมือนกันในมาเลเซียนะ
อ๋อค่ะ
สำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปกับสถานการณ์ ภายในของเขาเนี่ย
ค่ะ
กับการที่เข้ามา ดูเสมือนหนึ่งนะครับมายุ่งเกี่ยวกับคุณทักษิณจนเกินงามเนี่ย
อืม
แม้ว่าจะลบเพลงนี้ออกไป
ค่ะ
แล้วก็เอาเพลงพระราชนิพนธ์ ยามเย็น นะครับ มาขึ้นแทนก็ตาม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ย มันจบไปแล้วก็คืออมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
แปลความก็คือเปรียบเสมือนว่าการรู้ทัน
อืม
ระหว่างกัน ผมไม่เชื่อว่าจะไม่เจตนา
ค่ะ
เพราะว่าระดับนี้เนี่ยมันจะพลาด ถึงขนาดที่ไม่รู้ว่าเนื้อเพลงมีความหมายอย่างไรนั่น
ค่ะ
เป็นเรื่องที่รับฟังไม่ได้
อืม
เข้าใจว่าจงใจ
เป็นความตั้งใจ
คิดเป็นอื่นไม่ได้
แล้วถ้าสมมุติว่าตั้งใจเนี่ยค่ะคุณจตุวรต้องการที่จะสื่อบอกเรื่องอะไรว่า ไม่เชื่อในเนื้อหาที่เจรจาหรือพูดคุยหรืออะไรอะคะ
คือจะสื่อความอะไรเนี่ยผมไม่ทราบ
ค่ะ อา
เพียงแต่ว่าไอ้ระดับเนี้ย
ค่ะ
ที่จะเปิดเพลงเนี่ยนะครับย่อมที่จะรู้ดีว่าเพลงนี้หมายถึงอะไร
อืม
เพราะว่าคุณเปิดเพลงภาษาไทยก็แปลความว่า คณะทำงานก็ต้องมีคนที่เก่งเรื่องภาษาไทย
อย่างน้อยๆทีมก็ต้องช่วยกรอง
ก็ต้องมีคนที่พูดภาษาไทยได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับชำนาญภาษาไทยได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อยู่ดีๆจะไปเลือกเพลง นะครับสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกกันได้อย่างไร
อืม
ก็ต้องรู้ความหมาย ส่วนเจตนาเนี่ยนะครับต้องการอะไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่อันวาอิบราฮิมจะต้องอธิบายเสียเอง
อืม
แต่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
ค่ะ
ว่าจะไม่ตั้งใจ
อา
แต่ว่า เพื่อให้เห็นถึงความไม่แน่นอน อะไรกันทักอย่างหนึ่ง เพราะว่านะครับยิ่งเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทางการไทยโดยเฉพาะตัวบุคคลมากเท่าไหร่นั้น
ค่ะ
การเมืองในมาเลเซียซึ่งมีการแข่งขันกันแรงอยู่แล้ว
อืม
นะครับเขาก็ต้องเห็นผลที่จะต้องแบกรับปัญหาในอนาคต แม้กระทั่งก่อนหน้านี้ที่เจรจากับคุณวิ่งที่เราวิพากษ์วิจารณ์กัน
ค่ะ
เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเนี่ย
ค่ะ
ไทยไม่ได้มีปัญหากับมาเลเซีย ที่ทำสงครามกัน เรามีปัญหาของเราอะบังเอิญว่าชายแดนติดกันมีคนสองสัญชาติ แต่ว่ามันไม่ใช่บริบท ที่จะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
ค่ะ
ผมว่านี่นะครับสถานการณ์ต่างๆการข่าวของมาเลเซียเองเนี่ยเขาก็คงจะคาดการณ์ สถานการณ์ในประเทศไทยได้กันบ้างพอสมควร
ค่ะ
เพราะเรื่องกรณีที่ จะเป็นปัญหาและจะมา ลำดับถัดจากนี้ก็คือเรื่องชั้น 14 อยู่ดีๆเนี่ยนะครับไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
อืม ค่ะ
เดิมในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย เขาทำคำร้อง ไปที่คณะกรรมการปปช.
ค่ะ
หลังจากเขาผลสอบ
อา
นะครับและก็ให้ดำเนินคดี กับทางแพทย์
แพทย์
ทั้งสองโรงพยาบาล
อืม
ราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจรวมกระทั่งเจ้าหน้าที่ในกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งปปช.เองก็ รับต้นเรื่อง นะครับนอกจากภาคประชาชนไปยื่นแล้ว หลักๆก็คือรับจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินี่ เขาก็ไม่ได้หยุดแค่ปปช.
อืม
เพราะช่องทางเนี่ยนะครับที่จะเดินทางไปสู่ศาลปกครองเนี่ย
ค่ะ
ต้องผ่านองค์กรอิสระอย่างผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับที่จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ฟ้องเปรียบเสมือนว่า ถ้า กรรมการสิทธิ์เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ทำหน้าที่เสมือนเป็นอัยการ
อืม
เพื่อที่จะร้องไปยังศาลปกครอง
ศาลค่ะ
เพื่อเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง
ค่ะ
นะครับในกรณีให้เอาตัวคุณทักษิณ
ค่ะ
มาที่โรงพยาบาลตำรวจแม้ว่าจบสิ้นไปแล้วจนกระทั่งคุณทักษิณออกมาเพ่นพ่านกันมาแล้วเนี่ย
อืม เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ค่ะ
นะครับไม่เหลือสภาพเหตุผลต่างๆในเวลานั้นก็ตาม
อืม
แต่ว่าเราก็เห็นว่าได้มีการขยับ อย่างมีนัยยะสำคัญ
ยังไงคะคุณจตุพรเพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะยื่นไปยังผู้ตรวจทำไมไม่ยื่นไปพร้อมกับช่วงเวลาที่ยื่นกับทางปปช.หรือว่ามันมีเหตุผลยังไงที่ต้องรอ
คือแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ในชั้นปปช.ก็ใช้ระยะเวลา
ค่ะ
ที่เนิ่นนานไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ตืดชึ่งแต่ผมก็รู้ภายในว่าเขาก็คงทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ ในสถานการณ์ที่โรคแทรกเต็มกันไปหมด
ค่ะ
คือต้องยอมรับความเป็นจริงว่าไม่ว่าในกระบวนการองค์กรอิสระ ซึ่งสาหัสสากรรจ์อยู่แล้ว ก็แย่หนักเข้าไปอีก
ค่ะ
คำพิพากษาของศาลในกระบวนการยุติธรรม นะครับก็แทบจะไม่มีความหมาย ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าในคดีทุจริตคอร์รัปชัน หัวหน้าคณะผู้บริหารประเทศที่ต้องคดีทุจริต แต่ว่าไม่มีปัญญาจับขังได้แม้แต่เพียงวันเดียว
อืม
เราจะปราบปรามกันเรื่องการทุจริตกันได้ยังไง เพราะฉะนั้นในกระบวนการของกสม.เนี่ยที่ไปยังผู้ตรวจการ
ค่ะ
มุ่งเป้าไปยังศาลปกครองนั่นก็คือทางหนึ่ง
อืม ค่ะ
เพราะเวลาที่กระบวนการเวลาเขาขยับเนี่ย ขยับกันรอบวง วันนี้ปปช.ก็มีศาลตั้งต้นจากกสม.แล้ว
อืม ค่ะ
ผู้ตรวจการก็มีศาลตั้งต้นจากกสม.แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะใช้ระยะเวลาอย่างไร ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยน คือวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่า จะต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณา
ค่ะ
ความจริงก็ตีชึ่งกันทั้งนั้น
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเอากันจริงๆนั้นก็ทำหน้าที่ตรวจนะครับในคำร้องของคณะกรรมการสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งต่อไปยังศาลปกครอง
มันใช้เวลานานไหมคะคุณจตุพรมันจะมาติดชึ่งเหมือนกับปปช
มันอยู่ที่สถานการณ์
อย่างที่ อ๋อ
คือบ้านเมืองเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ข้อเท็จจริงนะ
อืม
มันอยู่ที่สถานการณ์ว่าได้เวลาแล้วหรือยัง
ค่ะ
3 วัน 7 วัน 15 วันเดือน
อืม
ปี
เป็นไปได้หมด
ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อา
แต่ว่าให้จับตาดูเนี่ยนะครับประเด็นที่คุณหมอตุลออกมาพูด
ค่ะ
ในการประชุมแพทยสภาครั้งหน้า
ค่ะ
ในวันที่ 8 พฤษภา
8 พฤษภา
จะให้เหตุผลอะไร
อืม
ถ้าไม่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาหยิบยกในการพิจารณา คุณหมออมร นะครับซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการเนี่ย ซึ่งเขาทำเสร็จแล้ว 99.99 ปัญหาก็คือว่า
อืม
ในคำชี้แจงเพิ่มเติมหลังจากเลยเวลามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับจะรับฟัง และก็ใช้เวลาร่วมเดือนนี้เนี่ย ในการตรวจสอบว่าแตกต่างไปจากผลลัพธ์เดิมหรือไม่
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะ
ค่ะ
เพราะเวชระเบียนที่ส่งไม่ครบ หรือแม้แต่กระทั่งว่า นะครับคำชี้แจงอื่นๆ
อืม
ซึ่งควรจะทำมาพร้อมกันตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่ว่าไอ้วิธีการที่จะต้องการยืดเวลา delay tactic เนี่ย ก็เป็นศิลปะพื้นฐาน
อืม
แต่ว่านะครับมันก็ควรที่จะเพียงพอ ว่าเอกสารระดับนี้ก็ขนาดเอกสาร นะครับเรื่องอาการป่วยคุณทักษิณเป็นภาษาอังกฤษก็ยังแปลได้
ค่ะ
นะครับภายในพริบตาเดียว
แป๊บเดียวค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างทุกกระบวนการก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว
อืม
ซึ่งโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับจะต้องยื่นผ่านกรมราชทัณฑ์ถ้ายื่นเอง
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ยื่นถวายฎีกาตรง โดยผู้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเช่นบุตรภรรยา นะครับก็สามารถยื่นให้ได้ แต่ถ้าตัวเองเป็นผู้ยื่นเนี่ย ต้องยื่นผ่านเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
อื
ในกระบวนการพิจารณาของเรือนจำ
ม ค่ะ
จากเรือนจำก็ไปกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
กรมราชทัณฑ์ก็ไปที่กระทรวง
กระทรวงยุติธรรม
นะครับหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องรัฐบาล จะทำความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัย
อืม
แต่ว่าทุกกระบวนการก็ร่นจนกระทั่งว่า ไม่ได้เห็นสภาพว่า
ค่ะ
มีกระบวนการกันอย่างไร
ช่วงนั้นจะมีแค่คำถามจากนักข่าวที่ไปถามคุณวิษณุเครืองามที่บอกว่าทางครอบครัวได้มีการยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษแล้วหรือยังก็บอกแค่ว่ายังแล้วก็อยู่ในกระบวนการเรื่องของการแปลเอกสารอยู่
นะ
ตอนนั้นที่เป็นข่าวเลยนะคะ
คือถ้าญาติยื่นเนี่ยเขาก็ต้องไปยื่นที่
อา
ทำเนียบองคมนตรี หรือจะเป็นสำนักพระราชวัง
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่านี่เรื่องมาอยู่ที่รัฐบาล
อืม
คือถ้ากรณีเนี่ยนะครับถ้ายื่นไปที่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็จะเรียงขั้นตอน นะครับแล้วก็จะต้องส่งกลับมายังรัฐบาล เพื่อทำความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัย
อืม ค่ะ
แต่นี่ทุกอย่างมันก็คลุมเครือกันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย พอเรื่องที่จะจากกรรมการสิทธิ์ไปผู้ตรวจการแผ่นดิน มุ่งเป้าไปยังศาลปกครองแล้วเนี่ย
อืม
เรื่องคดีที่ ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ยื่นเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับจะไม่ได้เป็นผู้เสียหายแต่ว่าเมื่อศาลทราบเนี่ย เมื่อมีข้อเท็จจริงปรากฏ
อืม
ศาลก็มีอำนาจที่ใช้ดุลพินิจ ที่จะ รับมาพิจารณา
ค่ะ
แล้วก็ออกหมายเรียกนะครับมาให้ข้อเท็จจริง เกิดจากบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ไม่ว่าจากตัวคุณทักษิณเอง กรรมการแพทยสภา ซึ่งในที่นี้ต้องหมายถึงประธานอนุกรรมการในการสอบ คือคุณหมออมร
ค่ะ
คณะกรรมการปปช.ในที่นี้ก็คงจะหมายถึงท่านเอกวิทย์ และก็ตัวแทนจาก โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ โรงพยาบาลตำรวจ กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม แม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรี หรือผู้ที่ มีชื่อในการเข้าเยี่ยม10 รายชื่อ
ค่ะ
และนอกรายชื่ออย่างคุณเสรีพิสุทธิ์
อืมไม่กี่วันก็เพิ่งออกมาพูดถึงความเป็นพยานบุคคลอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การนะครับการไต่สวนของศาล ก็คิดว่าไม่ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน
ค่ะ
กับการที่จะออกหมาย นะครับที่จะมาให้ข้อเท็จจริง ตามที่ศาล ได้พบแล้ว
ค่ะ
นะครับจากมีผู้ยื่นเรื่องเข้าไป จะอยู่ในสถานะหรือไม่ได้อยู่ในสถานะก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นอำนาจของศาลแล้ว
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้าก็คือภายในเดือนนี้หรือสัปดาห์แรกๆ ของเดือนพฤษภาเนี่ย
อืม
เราน่าจะเห็น ข้อเท็จจริงปรากฏ ทั้งในส่วนของแพทยสภา
ค่ะ
และในส่วนของศาลฎีกา
อืม
และในนะครับความเร็วซึ่งเคยล่าช้ามาโดยตลอด
ค่ะ
เราอาจจะเห็นความเร็วจากผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปยังศาลปกครองด้วยก็ได้
อืม อืม
คือบทนี้นะครับบทที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ
จากที่เคยล่าช้านะครับมันก็มาบรรจบอย่างรวดเร็วชนิดที่คาดไม่ถึง ช้าจนคนตกใจ เร็วจนคนตกใจ
อา
มันก็เป็นไปได้ทั้งสองประการ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ถามว่านี่นะครับสถานการณ์ถัดจากนี้แล้วอย่างไร
ค่ะ
ใครก็เห็นกันว่า นะครับไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงไม่อย่าว่าแต่คอการเมืองเลย
ค่ะ
ว่าการจะอยู่หรือไปของรัฐบาลนี้เนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีคือคุณอุ๊งอิ๊งนะ มันขึ้นอยู่กับคุณทักษิณ
อืม
แต่ถ้าคุณทักษิณมีอันต้องมีอันเป็นไปก่อน
ค่ะ
จากกรณีเรื่องชั้น 14เนี่ย ซึ่งความจริงถ้าทำให้ถูกต้องกันมาตั้งแต่ต้นบัดนี้ก็จบข่าวไม่มีใครว่าอะไรกันไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมันไม่ตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้น ถ้ามันมีเหตุ
ค่ะ
นะครับแน่นอนที่สุด นะครับทางฝากฝั่งมาเลก็มีการเจรจากันตามลำดับ
อืม
ฝากของนะครับจะด้วยไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม นะครับในซีกของกัมพูชา ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ซึ่งสายสัมพันธ์ซึ่งผมก็รู้กันดีต่างรู้กันทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่านะครับกระบวนการในประเทศไทยนั้น เราจะมีความเข้มแข็ง อะไรกันตอนไหน
อืม
นี่จึงเป็นปัจจัยว่า นะครับจะนำไปสู่การปรับครม.หรือจะเปลี่ยนรัฐบาล หรือจะล้มกระดาน
อืม
เหตุการณ์เนี่ยนะครับมันมาจากชนวน ทักษิณชินวัตรทั้งสิ้น
สมมุตินะคะว่าถ้าไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณ ภาพรัฐบาลมันจะออกมาเป็นยังไงคะสถานการณ์รัฐบาล
คือการที่แพทยสภาเนี่ย
ค่ะ
เลื่อนออกไปเนี่ย
ค่ะ
และผู้แถลงเนี่ยไม่ใช่เป็นประธานอนุในการสอบเนี่ย ก็เห็นอยู่แล้วว่าผลสอบ มันไม่เป็นผลดี
อืม
ถ้าผลสอบเป็นผลดีไม่มีเหตุอะไร
ค่ะ
นะครับที่ต้องเลื่อนออกไป และชื่อผู้เลื่อนก็ไม่ยอมใส่ชื่อด้วยนะ เป็นเพียงแค่แถลงการกันออกมา
อืม
การคาดการณ์การอนุมานก็พึงคิดได้ว่าวิญญูชนพึงคิดได้ว่า มันไม่เป็นผลดีหรอก
ค่ะ
นะครับ แต่ว่านี่นะครับเมื่อเกิดเหตุกับคุณทักษิณ
ค่ะ
อำนาจการต่อรองทางการเมือง ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าดุลมันจะเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะนี่นะครับ การอยากการเช่นมาปรับต้องการจะแลกกระทรวง
ค่ะ
ปัญหาว่าต้องการเอากระทรวงอะไร
มหาดไทยเอาตามกระแสข่าวเลยมหาดไทยจากภูมิใจไทย
มาไทยแล้วเอาอะไรไปแลกแล้วเอาอะไรไปแลก
อาจจะที่แกว่งอยู่นะคะเศรษฐกิจอย่าง ที่คุณพิชัยดูแลอยู่
คือกระทรวงการคลังเนี่ยพรรคแกนนำเขาไม่มีวันจะให้อยู่แล้ว
เอาพาณิชย์นะคะเอาพาณิชย์สมมุติแลกกับพาณิชย์เป็นไปได้ไหมคะ
พาณิชย์กับสเกลของมหาไทยเขาแลกกันไม่ได้มันเล็กกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าสมน้ำสมเนื้อเนี่ยก็กระทรวงคมนาคม
คลัง คมนาคม
คลังเนี่ยยังไงพรรคแกนนำเนี่ย
ต้องดู
เขาต้องดู นะครับและแต่ละเรื่องเนี่ยโครงการเรือธงทั้งหลายเนี่ย มันขึ้นกับคลังทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีของไปแลกเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ขณะนี้ก็ทำมาเรื่องอะไรกันอยู่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแลกเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้
Entertainment Complex ใช่ไหมคะ Digital Wallet ที่จะแจกอีกรอบนึง
เพราะฉะนั้นจึงกระทรวงการคลังจึงไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
นะครับ และเนี่ยนะครับ การที่จะปรับภูมิใจไทยออกก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
เพราะมันเสียงเนี่ยนะครับเลยครึ่งมาเสียงเดียว
อ่า
แล้วแกว่งเนี่ยต่างคนต่างมีปัญญาหมด
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าใครจะไปรวบรวมเสียง นะครับพรรคการเมืองที่เหลือ นะครับที่มีประเภทงูเห่ากันเนี่ย
อืม
เชื่อหรือว่าแต่ละฝ่ายเขาไม่มีปัญญากันเห็นไหมเพราะฉะนั้น
อืม
โอกาสที่ปรับออกนั้นเนี่ย หาความเป็นไปแทบไม่ได้
สูตรจะเอาภูมิใจไทยเขี่ยให้พ้นทางเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
ก็ว่าจะทำงานอย่างไรต่อไปสว
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ากฎหมายเอาเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
เอาผู้แทนผ่าน หวุดหวิดเฉียดฉิว
ค่ะ
สวคว่ำมาเลยไง
อืม
เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยนี่ตัวเลขสมการทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด เขาก็ต้องรู้ว่าภูมิใจไทยนะครับเขาก็มีของของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเขาก็มีฤทธิ์มีเดช ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ต้องรู้ดีเฉกเช่นเดียวกัน นะครับเขี่ยให้เขาง่ายๆมันไม่หมูถึงขนาดนั้นหรอก
ค่ะ
ถ้าเขากลัวถูกเขี่ยเนี่ยปรากฏการณ์แบบชัยชนกเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นหรอก
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าท่วงทำนองมัทุรสวาจา แบบหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณอนุทินเนี่ย
หัวหน้า ค่ะ
เขาก็ยังเป็นมัทุรสวาจากันอยู่เขาไม่ได้อยู่ในบทนั้น
อืม
นะครับก็คือการเมืองก็
อืม
มันมองเหมือนง่ายนะบางคนมองเหมือนสะใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารู้ได้ยังไงว่านะครับในแต่ละพรรคการเมืองมันไม่มีปัญหา
อืมอืม
นะครับใครถือดุลกันในแต่ละพรรค
ค่ะคืออ่าขออภัยค่ะ
ซึ่งเวลากระชากกันมานั้นเนี่ย ไอ้ที่เห็นเนี่ยเชียร์เหยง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 เนี่ยอาจจะตาลปัดกันนะ
อืม
เพราะพรรคการเมืองเนี่ยมันก็ tag team กันหลายพรรคนะ
ค่ะ
ว่า อำนาจในการต่อรองจริงๆนั้นเนี่ย ซึ่งในแต่ละพรรคเนี่ยนะครับที่เหลือนั้นก็มีในแต่ละภาคส่วนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับในพรรคบางพรรคก็เป็นสองซีกอยู่ในรัฐบาล นะครับจะซีกเสียงข้างมากหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าถูกแรงกดอย่างมีนัยยะสำคัญ ถ้าคุณทักษิณโดน
ค่ะ
และไอ้ที่เหลือเนี่ยนะครับไอ้ที่กระเตงไว้เนี่ยใครจะกล้ามาต่อสู้